ครั้งนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศไทย
เริ่มต้นแค่เพียง เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท
แอร์ของ New MG โฟร์ เนี่ยไม่ค่อยเย็นนะ เปิดพัดลมเนี่ยเบอร์ เจ็ด ยี่สิบสาม องศา ส่งผลในเรื่องการใช้พลังงาน เดินทางออกต่างจังหวัดใครขับซิ่งๆ แบบผมทำใจไว้เลย ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราวิ่งได้แค่ระยะการขับขี่อย่าให้เกินต้องหาสถานีชาร์จ
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับ New MG โฟร์ สองพันยี่สิบสี่ นะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ราคาค่าตัวเนี่ยก็ปรับลดลงมานะ รุ่น X เนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเลยทีเดียวถูกกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ออปชั่นฟีเจอร์ที่ได้ต้องบอกว่าอัปเกรดขึ้นด้วย New MG โฟร์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ครั้งนี้เนี่ยก็จะมีขายด้วยกันทั้งหมด สาม เวอร์ชันแล้วนะครับ ก็จะมีเวอร์ชัน Standard แบ่งเป็น สอง รุ่นย่อยนะ ก็จะมีรุ่นเริ่มต้นรุ่น D-Dox นะครับ ราคาค่าตัวเนี่ยลดลงมาถูกมากๆนะครับ เหลือเริ่มต้นแค่เพียง เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นรุ่น X นะครับ รุ่นท็อปของ Standard Version นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท บอกเลยว่าราคาดีมากๆนะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้สมรรถนะการขับขี่ที่มันขับได้ระยะทางไกลขึ้น ก็มีรุ่น Long Range นะครับ รุ่น V นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็จะแพงกว่ารุ่น X เนี่ย แปดหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้รุ่นแบบ Performance Top Line มอเตอร์คู่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับ ทาง MG เขาก็มีรุ่นนำเข้าจากประเทศจีนครับ MG โฟร์ X Power นะครับ ราคาค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็ต้องบอกว่า New MG โฟร์ เนี่ยเป็นรถพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ขับสนุกมากๆนะ ตัว Standard กับตัว Long Range เนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลัง แต่ถ้าเป็น X Power เนี่ยจะเป็นขับ สี่ ล้อนะครับ แล้วก็ขุมพลัง สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับ สำหรับวันนี้ผมเอาตัว Standard Range นะครับ เป็นรุ่นท็อปรุ่น X มารีวิวนะครับ ในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์ล่ะโอเค ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ยังคงมาในสไตล์เดิมนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ดีไซน์เส้นสายของตัวรถเนี่ยมาในสไตล์แบบ Fastback นะครับ ได้ในเรื่องของ Aerodynamic นะครับ หลักอากาศพลศาสตร์นะ เพราะว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าด้วย การต้านลมเนี่ยก็มีผลต่อระยะทางการขับขี่นะครับ แล้วก็โลโก้ MG ใหญ่ๆ ตรงนี้ต้องบอกว่าดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยคล้ายกับรถสปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็ตัวรุ่น X ตัวท็อปเนี่ยก็จะมาพร้อมกับล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ก็จะเป็นล้อที่มี Aero Cover Wheel เอาไว้นะ ก็จะเป็นครอบแบบนี้นะ เพื่อลดแรงต้านอากาศนั่นเอง แต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างรุ่นประกอบไทย สองพันยี่สิบสี่ กับโฉมเก่าก่อนหน้านี้ก็คือ โอ อี เอ็ม ของยางนะครับ ยางที่ประกอบไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าลดเกรดลงมานะ อันนี้มันเป็นยาง Wet Leg นะครับยางติดรถนะเป็นยาง Wet Leg อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ แล้วก็ไซส์ยางจะอยู่ที่ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ตัวนี้ล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ระบบช่วงล่างเนี่ยเหมือนเดิมนะ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut มีเหล็กกันโคลงมาให้ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบ five link นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเค ระบบช่วงล่างของ เอ็ม จี โฟร์ ขับดีอยู่แล้ว ขับสนุกอยู่แล้ว รองรับกับการขับขี่ที่สปอร์ตเร้าใจอยู่แล้วนะครับ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ อันนี้ก็ถือว่าให้มาครบในเรื่องของออปชันนะครับ แล้วก็เส้นสายด้านข้างตรงนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างทำเป็นสีดำกรอบสีดำหลังคา two-tone ตามสไตล์รุ่นท็อปรุ่น X นะครับ แล้วก็แถบด้านล่างนะครับ นี่ป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆ มีมาให้หมดนะครับ แล้วก็รุ่น X เนี่ยเขาจะมีสปอยเลอร์ท้ายตรงนี้นะ เป็น Aero Wing ของเขา ถ้าไม่มีสปอยเลอร์ท้ายก็คือจะเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่น D-Dog นั่นเองนะครับ นี่รุ่น X มีให้ แล้วก็ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี รุ่น X เขาจะมีเส้นสายที่เป็น แอล อี ดี พาดด้านบนด้วย สวยงามมากๆ ขับตามท้ายเนี่ยบอกเลยว่าโหอย่างกับรถแข่ง Formula วันเลยทีเดียวนะครับ มี diffuser ท้ายทรงสปอร์ต มีมาให้ครบนะครับ มีกล้องรอบคัน มีเซ็นเซอร์ มีมาให้ครบ แต่ว่าทั้งหลังเนี่ยยังไม่ใช่ไฟฟ้านะ ก็ยังเป็นแบบ manual อยู่ แต่สิ่งที่ เพิ่มขึ้นมาในเวอร์ชั่นประกอบไทยนะครับ หลายคนเคยบ่นว่าตอน เอ็ม จี โฟร์ เปิดตัวออกมาเนี่ยไม่มีปัดน้ำฝนหลังมาให้ ครั้งนี้นะครับเวอร์ชันประกอบไทยมีแล้วนะ มีปัดน้ำฝนหลังเพิ่มเติมมาให้แล้ว และอีกหนึ่งไฮไลท์ของเจ้า New เอ็ม จี โฟร์ Electric นะครับ ก็คือในเรื่องของมิติตัวถังต้องบอกว่า เอ็ม จี โฟร์ เนี่ยเป็นรถที่มีมิติตัวถังที่ใหญ่มากๆนะ เทียบเท่ากันในกลุ่มแบบ C segment เลย แต่ว่าราคาแล้วก็กลุ่มเป้าหมายลูกค้าเนี่ยจะอยู่ในคู่แข่งขันระดับ B segment นะครับ ความยาวตัวถังเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก มิลลิเมตร ในขณะที่ความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของระยะฐานล้อนะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตร ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ที่ฐานล้อเนี่ยยาวมากๆ ตัวถังใหญ่นะครับ ดีไซน์ในสไตล์แบบ fastback โฉบเฉี่ยว ซึ่งถ้าเอาไปเทียบกับคู่แข่งที่เขาบอกว่าอยู่ในกลุ่มแบบ B segment หรือว่า City Car ต้องบอกว่าเจ้า New เอ็ม จี โฟร์ Electric เนี่ยตัวถังใหญ่ที่สุดครับสำหรับในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะครับเวอร์ชันประกอบไทยเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากโฉมเก่านะครับยังคงมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวนะขับเคลื่อนที่ล้อหลังนะ เอ็ม จี โฟร์ เนี่ยเป็นรถขับหลังนะครับให้กำลังสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับแล้วก็อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ทำได้ แปด วินาทีนะความเร็วสูงสุด top speed เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับก็คือในเรื่องของความจุแบตเตอรี่นะเวอร์ชันประกอบไทยเนี่ยแบตเตอรี่มีความจุลดลงมาเล็กน้อยนะครับจาก ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวเนี่ยเหลือ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์อาวแต่ระยะทางการขับขี่เนี่ยยังสามารถทำได้เท่าเดิมนะครับ สี่ ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จ สำหรับในเรื่องของการชาร์จนะครับ จุดชาร์จของ MG โฟร์ เนี่ยจะอยู่ที่แก้มด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ ปลดล็อกแล้วก็เปิดมันออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเจอจุดชาร์จที่เป็นแบบ ดี ซี แล้วก็ เอ ซี การชาร์จเร็วแบบ ดี ซี เนี่ยรองรับกำลังไฟสูงสุดถึง แปดสิบแปด กิโลวัตต์ สามารถที่จะชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ในระยะเวลาเพียง สามสิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็การชาร์จแบบ เอ ซี เนี่ยรองรับกำลังไฟสูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์นะครับ ก็สามารถชาร์จจาก ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายใน แปด ชั่วโมงนะครับ ก็เป็น กำลังไฟในการชาร์จที่ต้องบอกว่า wall box ที่มีติดตั้งในบ้านเราก็กำลังไฟเท่านี้สามารถชาร์จได้เต็มๆนะสำหรับ แปดสิบแปด กิโลวัตต์นะ รองรับมากกว่านี้ตู้ชาร์จก็ปล่อยได้ไม่แรงขนาดนั้นอยู่แล้ว ภายในห้องโดยสารของ New MG โฟร์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รุ่น X เนี่ยภายในจะเป็นสี two-tone นะครับ ก็จะเป็นสีเทาส้มอย่างนี้นะครับ ตัดกันนะ ก็จะเป็นสีภายในที่เป็น two-tone มีความสวยงาม สปอร์ตพรีเมียมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ฟีเจอร์ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ ประกอบไทยเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดตัวหน้าจอใหม่นะครับ ของเดิมเนี่ยขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ ครั้งนี้อัปเกรดมาเป็น สิบสอง นิ้วแล้วจอใหญ่ขึ้นนะครับ และที่สำคัญสามารถรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบไร้สายแล้วนี่ผมเชื่อมต่อไว้แล้วก็สามารถกดที่จะเป็น Apple CarPlay ได้เลยนะ ไม่ได้เชื่อมสายนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแท่นชาร์จ wireless อันนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็ยังคงมีให้อยู่คันเกียร์ก็จะเป็น Electric Shifter แบบนี้นะครับ เป็นเกียร์หมุนๆ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบ ที่วางแก้วน้ำมีมาให้ครบ แต่ว่าเขาออกแบบมาให้เพิ่มนะครับ มีที่วางแก้วน้ำที่ด้านข้างแผงประตู มาเพิ่มนะครับในเวอร์ชันประกอบไทยนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังเป็นปรับลดแสงอัตโนมัติอยู่แล้ว จอแสดงข้อมูลการขับขี่ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะพวงมาลัย multifunction อันนี้มีให้อยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของเบาะนั่งนะครับ เป็นปรับไฟฟ้าสำหรับฝั่งผู้ขับนะครับนี่ปรับไฟฟ้านะ แต่ว่าผู้โดยสารตอนหน้าเป็นปรับ manual นะครับ แล้วก็พวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ทิศทางเข้าออกสูงต่ำอันนี้ถือว่าโอเคนะครับถ้าทางการนั่งเบาะนั่งต้องบอกว่านั่งสบายนะครับ แล้วก็feeling การนั่งค่อนข้างที่จะนั่งต่ำนะ เพราะว่าตัวรถ MG โฟร์ เนี่ยมันเป็นรถที่มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะ เป็น low of gravity นะ เน้นขับสนุกมุดมันเหมือนรถสปอร์ตนั่งต่ำๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ในเวอร์ชั่นประกอบไทยนอกเหนือไปจากหน้าจอที่อัปเกรดมาใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ในเรื่องของมือจับนะครับ ครั้งนี้ MG ใส่มาให้แล้วนะ ก่อนหน้านี้หลายคนบ่นว่าเฮ้ยทำไมไม่ให้มือจับโหนราวที่ด้านบนเพดานมานะครับ ครั้งนี้ MG ใส่มาแล้วนะ ก็มีให้ สาม ตำแหน่งนะครับ ตอนหลัง สอง แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้า หนึ่ง แต่ว่าฝั่งผู้ขับไม่มีนะ เพราะว่าฝั่งผู้ขับต้องจับพวงมาลัยนั่นเอง
สำหรับสมรรถนะการขับขี่ของ New MG โฟร์ Electric นะครับ ก็ทริปนี้ผมขอวิ่งยาวๆดูเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามีคิวต้องไปทดสอบรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งแบรนด์นะ ที่ สนามทดสอบยานยนต์และยางรถยนต์แห่งชาตินะ ก็ฉะเชิงเทรานี่ผมตั้งใจทำในเรื่องของระยะทางการขับขี่ของ New MG โฟร์ Electric ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยสตาร์ทมา หกสิบจุดห้า กิโลแล้วแบตเตอรี่เนี่ยผมเริ่มต้นจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ ก็ชาร์จจากที่บ้านมาเลย ตอนนี้วิ่งมา หกสิบจุดเก้า กิโลเมตร แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ใช้ไปแล้ว ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวไปดูว่าขับไปจนถึงสนามทดสอบยานยนต์แห่งชาติเนี่ยอีก หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตรเนี่ยแบตเตอรี่จะใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความเร็วที่ใช้นะผมก็จะใช้แบบปกติเลยนะ ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับ ก็วิ่ง เก้าสิบ หนึ่งร้อย ทั่วๆไปไปแบบเรื่อยๆ ชิวๆ ใช้งานในชีวิตประจำวันเลย เอ็ม จี โฟร์ Electric เนี่ยเราก็เคยเอามารีวิวไปแล้วนะ แต่อันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชั่นประกอบไทย หลายคนก็อาจจะมีข้อสงสัยว่า เฮ้ย ไอตัวแบตเตอรี่เนี่ยที่มันลดความจุลงไปเนี่ยมันมีผลในเรื่องของระยะทางไหม หรือว่าสมรรถนะการขับขี่ไหม ส่วนตัวหลังจากที่ได้ใช้งานมา สี่ วันเต็มๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แตกต่างจาก เดิมสักเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนเดิมขับได้ดีเหมือนเดิม New เอ็ม จี โฟร์ Electric เนี่ยก็เป็นรถที่ขับสนุกมุดมันช่วงล่างดี อันนี้ผมยืนยัน confirm พูดทุกครั้ง ผมกล้าพูดเลยว่าในรถ EV ที่ราคาไม่เกิน เก้าแสน บาทเนี่ย New เอ็ม จี โฟร์ Electric เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับสนุกที่สุดแล้วนะครับ ข้อได้เปรียบของ เอ็ม จี โฟร์ เนี่ยก็คือการใช้แพลตฟอร์มตัวถังที่สร้างขึ้นมาสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะเลย คือแพลตฟอร์ม Nebula อันนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนกระดอง เอาไปใส่มอเตอร์ที่แรงขึ้นก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนสไตล์มาเป็นรถกระบะ รถ เอส ยู วี อะไรต่างๆทำได้หมดเลย ซึ่งคุณก็คงได้เห็นแล้วว่า New เอ็ม จี โฟร์ ที่เป็นตัวแรงของเขาอย่าง X Power เนี่ยก็มีการติดตั้งมอเตอร์ขับเคลื่อนเพิ่มเติมขึ้นมาที่ด้านหน้าและด้านหลังเห็นไหมมันก็เพิ่มสมรรถนะการขับขี่ได้ คือแพลตฟอร์มตัวนี้มันรองรับกับการเป็นรถ EV โดยเฉพาะ และแพลตฟอร์มนี้ที่ติดตั้งมาใน New เอ็ม จี โฟร์ Electric เนี่ยมันเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังด้วย มันก็เลยทำให้ เอ็ม จี โฟร์ เนี่ยมันเป็นรถ EV ที่ขับสนุกถ้าเทียบกันในกลุ่มนี้ range ราคาไม่เกิน เก้าแสน บาทอย่างที่ได้บอกไป ในเรื่องของการยึดเกาะถนน การควบคุมน้ำหนักพวงมาลัย handling ต่างๆ บอกเลยว่า New เอ็ม จี โฟร์ Electric เนี่ยมุดสนุกมากๆนะเดี๋ยวผมจะซิ่งซิ่งให้ดูนะ ซิ่งซิ่งให้ดูฟืบเห็นไหมอยากจะซิ่งคือซิ่งได้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสเปคตัวเลขเนี่ย top speed เนี่ยทาง MG เขาเคลมเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยแค่นี้ก็ซิ่งมากๆแล้ว วิ่งบนถนนประเทศไทยเกิน หนึ่ง ร้อยยี่สิบ ก็คือผิดกฎหมายแล้ว อันนี้ก็วิ่งได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เนี่ย MG เคลมเอาไว้ที่ แปด วินาที แล้วก็อัตราการกินไฟนะครับ อันนี้ทุกอย่างเนี่ยผมเซตศูนย์มาแล้ว แล้วก็สตาร์ทจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอก ตอนนี้เนี่ยวิ่งมาแล้ว หกสิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ แล้วก็อัตราการกินไฟเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยความจุ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์อาว ตอนนี้ผมวิ่ง สิบเจ็ดจุดหก เอา สิบเจ็ดจุดหก ไปคูณ สาม นะ ก็ใกล้เคียงกับ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์นะครับ ก็จะได้ประมาณนะครับ สามร้อย กว่าๆกิโลเมตรนะ แต่ว่าตัวเลขที่ทาง MG เขาเคลมระยะทางการวิ่งเนี่ยมันอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ไปถึงสนามทดสอบเนี่ยแล้วเรามาคำนวณกันอีกทีว่าระยะทางที่ทำได้ที่วิ่งมาแล้วก็ที่จะวิ่งต่อไปได้แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะ อ่ะ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ใช้ระยะทางทั้งหมดตั้งแต่สตาร์ทนะ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสี่ กิโลเมตรนะ ก็ครึ่งๆนะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยเท่ากับว่าจริงๆเราวิ่งได้แค่ สามร้อย กิโลเมตรเองนะนะครับ แล้วก็ระยะทางที่วิ่งต่อไปได้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า ช่วงที่วิ่ง สอง เลนสวนเมื่อกี้มาใช้ความเร็วพอสมควรนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เพื่อนๆควรทราบนะครับ คือแอร์ของ New MG โฟร์ เนี่ยไม่ค่อยเย็นนะ ทำให้ผมเนี่ยต้องเปิดพัดลมเนี่ยเบอร์ เจ็ด เลย นะครับ แล้วก็อุณหภูมิผมปรับ ยี่สิบสาม องศา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันส่งผลในเรื่องของการใช้พลังงาน การกินไฟของแบตเตอรี่ด้วย นี่การกินไฟเห็นไหมแอร์และอื่นๆเนี่ย กินไปเนี่ยเจ็ดกิโลวัตต์อาวเลยนะครับ แล้วก็การขับเนี่ยสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวเออซึ่งหน้าจอเนี่ยมันจะแสดงข้อมูลกินไฟเฉพาะการขับใช่ไหมก็อยู่ประมาณเนี้ยสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวแต่ว่ามันมีแอร์มีไฟอะไรอื่นๆด้วยเนี่ยชาร์จไฟแท่น wireless อะไรต่างๆที่มัน กินไฟตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ หลายคนอาจไม่เคยรู้นะ ไฟจะหมดเนี่ย เขาถึงแนะนำให้ปิดแอร์แล้วก็เปิดกระจกวิ่งไงแข่งขันขับประหยัดน้ำมันส่วนมากพี่ๆนักข่าวท่านอื่นก็ปิดแอร์วิ่งกันนะทนร้อนเอาแต่ว่าเอาตัวเลขประหยัดน้ำมันสวยๆ ข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้าเลยก็คืออัตราเร่งจังหวะเร่งแซงอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้เฉียบขาดนะครับ ก็คือกดปุ๊บเนี่ยแซงได้เลยนะอ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องแซงคันหน้าและคันหน้าเขาช้าใช่ไหมอ่าเส้นปะแล้วอ่ะแซงได้อ่ะดูนะจังหวะแซงเหยียบปุ๊บ ขึ้นเลย นะครับ ไม่ต้องรอรอบเหมือนรถสันดาปในเรื่องของ handling นะครับ ช่วงล่าง feeling น้ำหนักพวงมาลัยต่างๆของ New MG โฟร์ Electric นี่อ่ะดูโค้งนี้ รถมันไปทั้งคันนะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มตัวนี้แบตเตอรี่มันอยู่ตรงกลาง พอดี แล้วก็ขับหลังด้วย นี่โค้งเยอะเลย โอ้โห ช่วงนี้นะ มันไม่ค่อยโยนนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือจุดศูนย์ถ่วง มันต่ำก็จะขับสนุกอย่างนี้แหละนะครับ New MG โฟร์ Electric ดูแล้วถึงสนามทดสอบอีก ยี่สิบแปด กิโลเมตร แบตเตอรี่ขับมาจากราชพฤกษ์จากบ้านผมเลยสตาร์ทมาจนถึงฉะเชิงเทราสนามทดสอบยานยนต์และยางรถยนต์แห่งชาติก็ประมาณเกือบๆ สองร้อย กิโลเมตรเนี่ยใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ และนี่ก็คือรายละเอียดภาพรวมของ New MG โฟร์ Electric ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ส่วนตัวก็อย่างที่บอกไปนะว่าในงบ ไม่เกิน เก้าแสน บาทนะ ถ้าใครอยากได้รถ EV สักหนึ่งคันที่ ขับดีนะครับ ขับสนุกนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ออปชันอะไรต่างๆเนี่ย มีความคุ้มค่าคุ้มราคา ผมก็มองว่า New MG โฟร์ Electric เนี่ยคือตัวเลือก แรกๆเลย range ราคานี้เนี่ยจะหารถ EV ที่มีความโดดเด่นเหมือนกับ New MG โฟร์ Electric เนี่ย บอกเลยว่าสู้ยากนะครับ แม้ว่าหลายๆคันจะเป็นรถแบบ เอส ยู วี นะครับ อาจจะห้องโดยสารใหญ่ อาจจะตัวถังใหญ่กว่าก็ตาม แต่ถ้าในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่เนี่ยไม่มีใครสู้ MG โฟร์ ได้เลย ขับดีจริงๆนะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศไทยของเราด้วยนะครับ แล้วก็จะส่งออก ไปขายในอาเซียนทั้งหมดเลย ก็ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์แรกนะครับที่ ผลิตในโรงงานประเทศไทยแล้วก็ส่งออก ลูกค้าที่ซื้อ New MG โฟร์ ที่เปิดตัวตั้งแต่มอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเวอร์ชั่นประกอบไทยทั้งหมดเลย ก็จะมีออปชันที่มากขึ้นอย่างที่ได้แจ้งไปนะ ก็จะมีปัดน้ำฝนหลังมีราวจับมาให้นะครับ ยางคนละแบบกันแบตเตอรี่ปรับขนาดลดลงมาเล็กน้อย แต่ว่าวิ่งได้ระยะทางไกลเท่าเดิม แล้วก็หน้าจออันนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น สิบสอง นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายให้แล้วซอฟต์แวร์ใหม่ อันนี้ถือว่าคุ้ม แล้วก็ที่สำคัญคือราคาเนี่ยถูกกว่าเดิมถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ ก็ New MG โฟร์ Electric รุ่นท็อปของ Standard รุ่น X นะครับ ก็ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ราคาดีมากๆ ก็ระยะทางการขับขี่การใช้งานอะไรต่างๆ ก็ต้องบอกว่าเดินทางออกต่างจังหวัดก็ต้องวางแผนในเรื่องของการชาร์จสักนิดหนึ่งนะครับ ระยะทางการขับขี่ถามผมส่วนตัวก็ต้องบอกว่าไม่ตรงตามที่เคลมอยู่แล้ว เพราะว่ามาตรฐานการเคลมเนี่ยมันเป็น เอ็น อี ดี ซี ซึ่งเขาเคลมเอาไว้ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ ที่หน้าจอเนี่ยเอามาบวกลบคูณหารกันแล้วเนี่ย เบ็ดเสร็จจะวิ่งได้ประมาณ สามร้ ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะ เนี่ยขับแบบผมนะ กินไฟ สิบแปดจุดสอง กิโลวัตต์อาวจะวิ่งได้ประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ ก็ range ระยะการขับขี่จริงๆ อย่าให้เกิน สามร้อยห้าสิบ กิโลแล้วกันนะ เพื่อนๆต้องหาสถานีชาร์จเผื่อเอาไว้เลยนะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตสำหรับใครที่อยากจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าอยากจะสัมผัสกับ New เอ็ม จี โฟร์ Electric นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ใครดูจบแล้วชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ